แต่มันเสียงติ๊ดติ๊ด
ทำไมเสียงติ๊ดๆมันใกล้จัง
เออติ๊ดติ๊ดติ๊ดไหนวะคันไหน
เสียงอยู่นู่น
ได้ยินเหมือนกันได้ยินเหมือนกัน
อุ้ยไม่น่าใช่นะมันไกลนะไม่ได้ไกลๆจะมี
กด B ชี้ได้ไหมผมรู้สึกว่าแถวๆนี้แหละ
แป๊บนะเดี๋ยวเราขับออกดิ
อ๋อ
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เอ้ยอยู่คันไหนไม่อยู่อยู่ตรงนี้เอง
ระเบิดใคร
ของใครอ่ะลองกดจี
ระเบิดไง
ไม่ได้ขยับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยพี่สอน
เฮ้ย
เฮ้ยถอยถอยถอย
อยู่ในปาร์ตี้นั่นอย่างกับไฟ
เอาเป็นไรอ่ะ
มีคนราดน้ำมันสตาร์ทรถแรงไปหน่อยเบิ้ลมารอบตัดไฟไหม้เลย
รถแรงเกิน
รถรถมันแรงเวลา
ไม่พังนี่หว่า
มันจะตัดออก
มันไม่เฉยพี่
คันเลย
โอ้
นี่ไงแบ็คไฟจูแบ็คไฟมา
เฮ้ยผมว่าพี่สอนผมว่าพี่น้ำมันมันลงเร็วไปหรือเปล่าพี่มันไม่ไหวแล้วนะ
ขอน้ำมันแตกพี่
ใครราดน้ำมันไว้วะ อยากแสบเลย
อ๋อ
ใช่ใช่เป็นการ
โอเคตัวสามเดี๋ยววิ่งเดียวนะสองหนึ่ง
โอ้โห
อ้าว
ไปโคนหนึ่งโคนหนึ่งว่ะ
โอ้โหโดนว่ะ
เฮ้ยเครื่องพังว่ะ
โคนแดกว่ะ
โคนเขากินอยู่แล้ว
เครื่องมันสะดุดอ่ะ
พี่สอน
พังอ่ะ
พี่สอนพี่สอน
พี่สอนพี่อดีตอดีตรถซุปเปอร์คาร์ที่เร็วที่สุดแล้วนะพี่
รถขนาดรถเขาพังผมยังตามไม่ได้อะ
สอนบอก
พี่สอนพี่สอนอดีตรถซุปเปอร์คาร์ที่เร็วที่สุดเลยนะคันที่พี่ขับอ่ะ
จูคาบูยังพี่สอน
เจอวางยาเด็กเนี้ย
มันเป็นอดีตไปแล้ว
อดีตที่เคยดูด
เออ
อดีต
อดีตที่เคยดีอะไรวะ
เบกบาร์เบกบาร์เบกบาร์
อ่า
สามสองหนึ่งโอ้โหแต่ไม่ใส่คนสองมันกระชาก
เครื่องพังอ่ะเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยโทษเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ย ดิวถ่ายแล้วมั้ง
ขอโทษเอ็มขอโทษ
โน
พี่สอนทำไม
ไอเสียไม่นับนะไอเสียไม่นับนะ
ทำไมมันปิ้งไก่นั่นน่ะพี่
เอ้ยเกือบร้องโลอ่ะเอ้ย
น้องโล
สามสองหนึ่ง
เรียบร้อยบลูทูธทำก่อนไปโคน
โอ้ยิ่งฟรีร้อยยิ่งเสียเปรียบชิบหายเลย
เฮ้ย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 
เฮ้ยพี่มีเด็กน้อยข้างซ้ายมันเบียดผมว่ะพี่เอาไงดีวะ
โอ้โหต้องเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้โหยคานามูนี่นิสัยไม่ดีเลย
ไป
โอ้โหลองท้ายเลยว่ะ
ยาวเลยอย่างเงี้ย
เรียกว่าไม่ใช่แล้วว่ะ
อะไร
โอเคมาเต็มตัวไปบนสุดนะ
อ่า
โอเคโอเคสามสองหนึ่งไป
ไม่รอ เอ็กโอ ด้วยดูดิ
เฮ้ยโอไปไหนอะ
เอ็กโอ ไปเอารถอยู่
โอ้โหไม่เป็นไรพี่มาตามมาแล้วนี่
พังรถพัง
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมจะใครดังอะไร
เออดันตูดอย่างไรดันตูดให้ความเร็ววะ
สองคนนั้นเขาทำไมเขาเกี่ยว
พี่ปาทำอะไรพี่ปาทำอะไร
มันดีซิงมันดีซิง
ใส่กูอีก
พี่ปาพี่ปาทำอะไรเมื่อกี้
บอล
เกี่ยวอะไรกันนะ
อ๋อ
เอาใครไปชนเทเลอร์วะน่ะ
ไอออติมัสเยอะเกิน
เฮ้ยใครขับออปติมัส
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ปาโอ้โหผมอุตส่าห์เบรก
อะไรอ่ะ
ออปติมัส
เฮ้ยแล้วใครลงไปข้างล่างวะน่ะพี่สอนเอาพี่ฟ้าหมุนเอาเอา
ตากูปิว
เห็นภาพไม่ตรงเฉยเลย
สองครั้งถึงมันจะเลี้ยวไปอ่ะเออต้องหมุนแล้วสองครั้งเนี่ย
ไม่ทำไงได้วิวมันเกี่ยวอ่ะทำไงได้อ่ะ
เหี้ยจังหวะดีพิงเอา
โอ้เป็นรถไฟเอ็มขับรถอย่างนี้อ๋อ
อ้าว
อ้าว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว
เสียง
ตามเดียวไปเอ็ม
กิ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวเอ็นเสียง
มามาแล้วพี่สามาแล้ว
โอ้
โหรอบนักรอบมาโอ้โหดูดูเสียงรอบดิ
แต่รถมันไม่แรงเลยนะเมื่อก่อนจะแซงเมื่อก่อนจะแซงมาขึ้นอ่ะ
ทรมานมากกับเสียงรอบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไม่อยู่จริงๆว่ะ
เฮ้ยเราไปหยออย่าไปแพ้
สันดามเฮาอยู่ไหนเอ่ยฮัลโหล
เหงาหลัง
ที่
ที่ขี้เยอะไปหน่อย
โอ้ยเหี้ยจู่ๆรถสะบัด
ตีไม่มาขี้เกินนะเออจบแล้ว
สวนเล่นเลยแล้วกันจบ
เฮ้ยโอ้โห เอ็ม พี ซี
ก่อนนะ
เอ็มสดเอ้าโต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 
แต่ไม่
ไม่เห็น
ไอเสียซ้
อะไรนะเสียอะไรนะ
ำเสียมันซ้ำมันตรงที่ผมไอ เอ็ม พี ซี ชุดที่ผมชนพอดี
เรียบร้อยครับอุ้ยพี่พาแรงจัดแรงของหัวแล้ว
เฮ้ยตามผมไม่ทันเลยว่ะเฮ้ย เอ็ม ที มันกากงี้เลยเหรอวะ
บอกแล้วมันโง่
มุมแปลกๆนะ
แซง
มันโง่
โอ้ยข้างหลังข้างหลังมันเละมากอ่ะ
เฮ้ยเฮียเห่าสวยชัวร์จริงมั้ยเนี่ยไอ้เหี้ยอันนี้เห่าเก๋ป่ะวะ
ไปหนึ่งหนึ่งแดกครับ
นี่เห่าไม่ใช่เห่าเห่า
เหาเหา
เหาเหาไม่ใช่เห่าแต่เป็นเหา
เป็นเหา
เฮ้ยเฮ้ยรถน้ำมันชนผมโอ้โหเรียบร้อย
ยับ
ไอ้มันแปดหนึ่งหนึ่งบั๊กหรืออะไรวะน่ะ
เฮ้ยแปดหนึ่งแรงจังวะ
สอนทำอะไรพี่
อันนี้แปดหนึ่งหนึ่งบั๊กหรือเปล่า
ยิงยาวเลย
เฮ้ยทำไมมันแรงจังวะ
น่าจะเป็นแปดหนึ่งหนึ่งบั๊กแล้วแหละดูทรง
แหมดูรถพี่ด้วยพี่รถเละขนาดนั้น
แปดหนึ่งหนึ่งท้ายยุบไม่เห็นเลย
โดนยางสิบล้อลดความเร็วนิดหน่อย
แปดหนึ่งหนึ่งแดก
น่าจะเป็นแปดแปดหนึ่งหนึ่งบั๊กแล้วแหละตอนเนี้ย
รถ
ไม่ได้บั๊กเลย
รถย่อเลย
มันมันไม่ต้องนี่ก็ได้นะบั๊กแปดหนึ่งหนึ่งมันแค่ชนเอาก็ได้นะ
อ้าว
เอาเซโซ
เฮ้ยมันมีเด็กน้อยแม่งเกี่ยวอ่ะโอ้
ไปดูในคลิปได้เลยครับ
ใคร
พี่ป้า
ระเบิดเข้าปั๊ม
โอ้โหกูโหลเลยอย่างนี้
โอ้เด็กน้อยแม่งเกี่ยวเว้ยจะแซงอยู่แล้ว
โดนเกียน
มีคันนึงโดนเกียร์
รถเกียร์กูไม่อยู่
กูโดนพี่รถเกียร์
ก็พี่แบบบอกทำไมแล้วแล้วไม่เกี่ยวบนกระดาษ
ชนเฉย
พี่สอน
โซนที่หนึ่งโซนที่หนึ่งผมที่สองรถที่สอง
โอ้ตับจีไปเกมที่หนึ่งกันนะเมื่อกี้
เพราะอะไรอะบั๊กอะเต็ม
พี่สอนพี่
เออไม่ได้บักเลยพี่ชนมา
รถยางหมด
รถชนมา
มันมันมันชนแล้วมันบั๊กได้พี่แปดหนึ่งหนึ่งอะ
อืม
เอ๊ะแล้วเราแล้วเราขับรถไม่ใส่เกราะนี่แปลกๆนะมันทำไมมันเป็นอาการเป็นยังไง
ไอพี่อ่ะ
เตรียมพร้อม
เหลือเหลืออาการตั้งใจหรือเปล่าเออ
รถใช่ไหมรถใช่ไหมมาแล้วมาแล้วผมก็มาแล้วพี่
เต็มตัวสาม
พี่จะมาปะเนี่ย
สองหนึ่งไป
ไป
เอาถึงปั๊มพอเลย
อ่าโอ้โหมาถึง
โอ้โหยังไม่ทันไปไหนเลยเฮ้ย
เอ บี ซี แม่งเสิร์ฟก่อนเลยอะโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้าโอ้ยพี่ขอโทษเรียบร้อย
แต่แต่เราเกียร์ไก่ย่างไก่มาได้
โดนเกียร์อีกแล้ว
ไปไหน
แรงไม่ได้เลย
เอาไม่ยอมตอบเองอ่ะ
ระวังบอดเลี้ยวนั่นชนเองนะ
ปาไปก่อน
นี่ไงแซงวงไหน
ข้างหลังมันดันมา
แซงไม่ขึ้นว่ะเนี่ยโดน บีซี
เป็นไงวิธีลบบูมเวลาบูมชนฮะ
มันโคตรแบบมองเฮียอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
เขาก่อนที่ผมจะแซงพี่
แฟร์สีแดงอ่ะบักทางจัด
โอ้ยเสียใจเย็น
โอ้ยคุมยากแท้ละ
ระวังรอย
ใจเย็นพี่โทษ
เฮ้ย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 เอ็กโอเมื่อกี้ตั้งใจถอยหลังมะเนี่ย
ใครใครใครมองเลย
เฮ้ยบีมออนอ่ะ
ทีมออนไลน์
เอ๋ไงอ่ะไงอ่ะ
โอ้โหรถเขาใหญ่กว่า
ไม่พี่ผมฝากรถขับปีเถอะขับปีไฟฟ้า
เฮ้ย
โอ้แซง
ตามรถเสียไม่ทันตามรถเสียไม่ทัน
นี่
โอ้โน
มีตำรวจ
ล่าสุดมีใครวะ
มีตำรวจปิดหลังด้วย
เอ้ยรถกูดับ
ไม่ทัน
เอารถดับ
เขาเสียทำไรอ่ะเฮ้ย
ตำรวจชวนชนตำรวจชวนชน
อ๋อ
มิกกี้พี่มิกกี้พี่เป้าหมายเรามาแล้ว
ตำรวจมันชวนคุยเมื่อกี้แวะคุยกับตำรวจ
ข้างหลัง
โอ้โหบอดไม่ขับ
เฮ้ยอะไรนี่ทำอะไรสองคนเนี่ยอะไรเสียเด้อเอ้ยเอาเฮ้ย
เสียอะไรวะเนี่ย
โอ้
เบียดเกียนเบียดเกียน
เฮ้ยมีคนโดนเกียร์
มีคนโดนเกียร์เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวละเฮ้ยเฮ้ยคนนี้อะไรเนี่ยคนนี้อะไรเลื้อยคนนี้เลื้อยเหรอ
มีคนเลี้ยง
สะพานหรือถึงปั๊ม
รับรับจะกลับมาได้
ปั๊ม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 
โอเค
ปั๊ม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 
เห็นนี่แฟงเออกินเก่งไหม ไอ้ข้างหลังมา
อ้าวเสียดับโอเคโชคดี
เรียบร้อยเรียบร้อย
บอทมึงมาเยอะอะไรวันนี้
ใช่มันชนบอด
มึงไม่นอนกันเหรอ
ไอ้บิวโดน
รถไฟฟ้า
อ้าวคันนี้
ที่สามเนี่ย
สี่เลย
ไปแล้วไหนโไปแล้วนะ
ที่สอง
กูจะไม่คนท้ายกูจะไม่คนท้าย
ด้วยคนร้ายเรียบร้อย
กูได้เอ็ดเดอร์
โอ้
เด็ดเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะเดี๋ยวเนี้ย
โอ้โห
ลืมดูเวลาคุณน่าจะท่า
ไอ้ข้างหลังนี่อะไรเนี่ยเฮ้ย
พีเกอร์โอ้โห
กูออกตัวไม่ทันด้วย
ไปก่อนแล้วไปแล้วฟ้าไปก่อนแล้ว
โอ้โห
แล้วแมปนี้รถอย่างเยอะ
แม่งมี traffic ซะด้วย
อุ้ยใครใครใครมุดตูดวะเนี่ยใครมุดตูดใครมุดตูดใจเย็นใจเย็น
โอเคกูที่โดจะโตเลยตัว
อ้าว
เวลาเป็นเดวิดเอใจเย็น
บอดแม่งหันมา
เฮ้ยเฮ้ยใครเสยตูด
โอ้ยกูโดนเกียนเซโซใจเย็น
อ๋อไม่รู้มาผมมาแล้วผมผมไม่เกี่ยว
โอ้โห
ผมเป็นเดวิดเอกี่คันเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยผมโดนบางลาย
โอ้แม่งแรงชิบหาย
ไปทางนี้เลยแล้วกัน
เห็นรถเห็นรถมันเยอะ
เฮ้ยเหมือนเคยใครเคยเห็นคนบินได้
เมื่อกี้กูเห็นอะไรเมื่อกี้
กูเลย
เมื่อกี้กูเห็นอะไรนะเมื่อกี้
เห็นเห็นใครบิน
ไม่มีใครเปิดทางให้กูเพื่อนแม่งเลยเจ้า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายใครไม่มี เตรียมตัวเลย
เตรียมตัวเลยใครไม่มีแฮงก้า
ให้ผมช่วยดันไหมพี่
ดาวเหรอ
ไม่มันไม่ติดดิมันในจ็อบ
อะไรอะไรเดี๋ยวดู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 
โคตรเหี้ย
อะไรดีนะมี
ไม่ไม่ต้องกลัวขนาดเจ้าของสนามยังติดเลยตอนเนี้ย
อ๋อไปชนไง
ผมไม่ผมไม่มีเฮงก้าอุ้ยเอารถอุ้ย
อ๋อติดดาวไปด้านนั้นวันนั้นอีกไงว่าแน่
ใช่ใช่ใช่
กระแทกเฉยเฮ้ยรถแม่งลอยริวออกมาเอ้ยยา
ไอ้แน่นอนเรื่องบทเพอร์สุดนะเนี่ย
แล้วมันแล้วมันจะขับยากๆตรงที่มันมีตำรวจเนี่ย
โอ้เคยชนตำรวจ
โทษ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 
ไม่เลยไม่เลยไม่เลย
เฮ้ยรถผ่านฟังไอ้แกฮอตเพอร์สูดอะ
เฮ้ยพี่เซนโซ
อะไรเนี่ยเฮ้ยละนั่น
กูเล่นนี่กูเล่นฮอตเพอร์สูดอยู่หรือเปล่า
โดนเลย
โอ้โหแล้วดูแล้วดูมัน
แล้วไปไงวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเกียร์ทางเกียร์ทาง
พี่เอ็มอย่าซ้ำพี่เอ็มอย่าซ้ำซ้ำที่กำแพงเลย
ซ้ำเลยซ้ำไม่รู้ซ้
มันเริ่มไม่ใช่แล้วสนามเนี่ย
ำนี่มันนี้ฟอ
สนามเพอร์สูด
ไอ้เหี้ยนึกว่าฮอตเพอร์
ฮิตอะไรวะเนี่ยฮิตห้ายัง
ฮีฟี่
มีห้ามั้งเนี่ย
พี่พี่ฮิตสี่
สี่
ตอนนี้ผมจะไปขึ้นฮีทเลย
เอ้าตำรวจ
มีแฮงก้าเนี่ยละ
กระบูพิพัฒน์ประธานไง
มันไม่ยิงยาง
ขอโทษขอโทษโอ้โห
แต่ถ้าผมชนตำรวจเรียบร้อยอ่ะถ้าผมชนตำรวจเรียบร้อย
แล้วคือตำรวจโคตรเยอะ
ชิบหายแล้วแล้วไม่ได้ใส่ยางกระสุนมาโอ้ my god
ไอ้บุก
โอ้โหแล้ว
ปกติไปร้อนปกติ
โอ้โหแล้วมันยิงยาง
รถตั้งแต่เกมเปิด
คือถ้าตานี้แพ้ไม่แปลกใจอ่ะ
กดเรียกใครกรไม่ทันอ่ะดิ
ใช่
คือถ้าตานี้แพ้ก็ไม่แปลกใจอ่ะ
รถดี
ไม่แบบโคตร chaos เลย
เฮ้
เฮียปิดเมืองนี่มันปิดเมืองล่าชัด
ใครทักกูมาใครทักกูมาตอนนี้กูยังไม่ว่าง
ข่าวทักมาว่า
โอ้ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเหินโอเวอร์
กูไม่ยอมเสียตังค์ในเกม
กูจะเสีย
ไม่เป็นไรคนเสียมีคนเดียวอย่าเครียด
กูจะเสียไงกระโดดที่สองไงไอ้เวน
เอ้าชิบหาย checkpoint checkpoint ไม่ได้เก็บโอ้โห
เอาเอาเรียบร้อยเรียบร้อย
กลับมาเอาอีกแล้ว
เสียยังไง
ที่ผายเสีย
เลยแล้วแล้ว checkpoint ไม่ได้เก็บไง
โอ้ยตำรวจชนผมวะ
ไปแล้วไปแล้ว
เกี่ยวเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยใส่ซองไม่เสียหลักโอ้โห
บังบังบังหมดบังหมดไม่สนบังหมด
เฮ้ยโอ้โหโดนบิวอีกโอ้โห
ไม่สนไม่สนไม่สน
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยตรงเนี้ย
ๆข้างหลังมีแต่ตำรวจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
โอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เฮ้ยเหี้ยเลยโอ้ยไอ้สัตว์
สองมันมันล็อกคออะเวลาเข้าโค้ง
โอ้โหแล้วข้างหลังมีแต่รถตำรวจ
หักสองครั้ง
ตามไงให้ทัน
ความเร็วก็หัก
แม่งบังลาย
โอ้ตำรวจอะไรวะเนี่ย
เอาปืนยิงนะ
มันมัน
สปีดที่เนี่ย
แบบคนมัน
ชนะเพราะตำรวจ
เหี้ยตามมาข้างหลังคอมาสาย
มันจริง
มันสนผมเนี่ย
เปียเปียเขาร้องพาสักทีดิเปียพาทีดิพาทีดิ
อุ้ยตำโอ้โหตำรวจมันยังจะมาเนาะ
ครั้งแรก
รอดมาตั้ง
โอ้แพ้เฉยอะ
checkpoint เนี่ย
กูเปียเปีย
แบบนี้อะไรวะเนี่ย
แบบคนมัน
เหี้ยแบบ
ไอ้เหี้ยมิกกี้แม่งหนังชีวิตใช่ไหม
แบบ
แม่ง
ไอ้เหี้ยเตะสองข้างโอ้โห
โอ้โหนี่โอ้โหนี่ยังดีเป็นรถซุปเปอร์ที่สภาพเป็นรถเป็นรถ muscle
ไม่ยังดีไอเตอร์มันขับ
ตอนนั้นตอนนั้นทำสนามนี้มาเล่นไอเนี่ยสมัครคลาสสิกอะโอ้โหจำได้ด่าด่ากันยับอะ
เรียบร้อยพี่มิกกี้
กดไทยกรไม่ทันเหี้ยเรียบร้อย
โอ้โหดูดีเหี้ยเลี้ยวทำไม่ไปเลยล้อหน้าแตกสองข้าง
เอ้ยครั้งแรกในรอบกี่ครั้ง
แก้มือแก้มือเปล่าแก้มือเปล่าแก้มือเปล่า
แก้แก้แก้
สายสายสายด่านเดิม
ด่านเดิมอะไรล่ะ
แก้มือแก้มือไง
เฮ้ยเพิ่งเคเพิ่งเคคนนี้ชนะว่ะโอ้โหเอาเรื่องจัด
เอาเฮ้ยเอา
เป็นคนสองด้วยโอ้โห
นี่ใส่คนสองว่ะ
เอามาเซิร์มาเล่นด่านนี้เลย
โอ้โห
ชีวิต
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ
เสียง
ใครพี่บอกวะ
ใครใจล่างใครใจล่าง
ใครไม่ได้เด็กแบบซี่ตอนนี้วะ
เสียงเครื่องมัสเซิลมันแปลกๆนะเมื่อกี้
เสียงมันเต้นอย่างนี้หรอหรืออะไร